ถึงว่าถึงถ่าย ถึงถ่าย ถ่ายได้เด้ ถึง
บ่เว้าเลย
เออ บ่
โอ้ เอาเนาะ
คือตัวเบิ่งแล้วมันยังคือถ่ายลงซื่อๆ เนาะ
เอาเนาะ ถ่ายลงซื่อๆ กะ
บ่เว้าหยัง
ได้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่ากัน คือทางน้าบ่าวหรือว่าน้าสาวเนาะ ของตุกคำนี่กะ เพิ่นก็มีช่องคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอีหยังเนาะ ช่องเพิ่นเอา
การเดินทางทั่วไปนี่ละ
มี
บ่ค่อยมีสาระหยัง
กะเพิ่น
การเดินทางไปเที่ยวส่วนมากก็มีแต่แนวนี้ล่ะ
ประมาณนั้นเนาะ ว่าถ่ายบรรยากาศการเดินทางการท่องเที่ยวให้ FC ได้เบิ่งเนาะ
FC พี่น้อง FC บ่าวคำเนาะ
โดย
เข้าไปฝาก เข้าไปกดติดตาม เออ ใครที่จะรับแต่ว่า
ก็ฝากนำแน่
ฝากช่อง ฝากช่องเนาะ
ช่องของน้าบ่าวน้าสาว
สาวร้อยเอ็ด
ชื่อช่องว่าจังใดเนาะ เอา
สาวร้อยเอ็ดสะใภ้สวรรค์
โอ้ สาวร้อยเอ็ดสะใภ้สวรรค์เขตเนาะ คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้เนาะ
คนติดตามก็ประมาณ 1,000 กว่านี่แหละพี่น้อง
โอ้ 1,000 กว่า
ยังบ่ทันได้ผ่านอยู่
นี่แหละ นี่ ยังบ่ทันผ่านชั่วโมงหรอวะ
ยังอยู่ เหลืออีกประมาณ 1,000 กว่านี่นิดๆ
1,000 กว่านิดๆ เนาะ เอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝากติดตามนำแน่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ได้บ่นะ
ทางใด
นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ เข้านี่ อันนี้มาเลยนะ โอ้ มา เราอยากมาเลย เขาเรียกเขานี่เขานะ
เดี๋ยวเรากูสิถอยเขาได้บ่
โอ้ย เอาหน้าเขารถเขาไปกลับที่ไหนผม
ฮะ เออ เออ หิวอยู่นี่
ใช้มาต้มไก่ถ่าเลย สิได้จับเองแล้วนี่
เราต้ม
เอาเนาะพี่น้อง ก็เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องช่องของน้าบ่าวน้าสาวเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาฮอดแล้วก็สิได้ถ่ายนำกันเลย และจังใดเขาจะไปนั่งคุยกันใหม่เนาะ ทางการนี่ก็บอก FC คร่าวๆ ก็เข้าติดตาม ติดตามแน่พี่น้องเลยเนาะ เป็นกำลังใจให้ เพิ่นก็ถ่ายบรรยากาศเดินทางอยู่ไทยอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่เป็นงานบ้านเฮาอยู่เนาะ เมืองลาว
อย่างนะ
ถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮาก็ได้มีภารกิจร่วมกันเนาะ มา แม่นบ่ แม่นบ่
โดดฟังคุณเลย
แม่นบ่
เอา
ถามมัน
เออ นี่
พี่น้อง มีแว่นใส่พี่น้องเอ้ย เอา สบายดี
เอาสไลด์ข้ามนี่ก็ได้เนาะ
น้าสาว
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า ช่องเพิ่นอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
จังใดก็อย่าลืมเข้าฝากติดตามนะพี่น้องเนาะ ช่อง
ยังข่อยคือเท่แท้มื้อนี้
สะใภ้สวรรค์เนาะ
ข่อยคือเท่กว่าเจ้าบัดนี้ โอ้ สายตาดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่แว่น ไป มาทักทายทางเจ้าบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มาถามได้นี่ มันไม่ได้ไก่บ่ บ่เรียกว่าจะเจอ พื้นที่เฮามีเรื่องอยู่บ่ มีอยู่
เลี้ยง
เนาะ เลี้ยง โอ้ไก่เพิ่นบ่แม่นราคาถูกเด้อพี่น้องเอ้ย
ไก่ตีบ่นี่
ไก่ตีไก่ชนอีกพี่น้องเอ้ย อ๋อแตกตื่น
ปาดปาล์มไหม
ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่เธอก็ลงไปเลยถ่ายไปเลย
สวนปาล์มไหมเฮ้ยใบเตยไหมเฮ้ย
เอากล้วย แม่เห็นบ่ ตัดกล้วยได้นี่
เบิ่งพี่น้องบรรยากาศสวนปาล์ม
เอาเลยบ่
ป๊าดน้ำมันตกปลามากเลยพี่น้องหมู่เลย ปลาคือสิหลายเนาะนี่
เพิ่นเอามาไว้กินเนาะ
เนาะ
เฮาจะ
ใบเตยก็งาม
เอาไว้
เนาะ
แม่นทุกเนาะพี่น้อง อันนี้บ่แก่ปาล์มน่ะ
นี่เหรอ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ใช่
ได้บ่ โอ้ย เรือแก่ปาล์มพี่น้องเด้อ
ได้เห็นปะ
โป่งขึ้นร่องนี้ได้ไหมวะ
โป่งขึ้นร่อง โป่งน้ำขึ้นจากร่อง
เจ้าขับเป็นบ่นี่
บ่ พายเป็น พายเป็น พายเรือ
เอาพายบ่หนักบ่
บ่แล้ว มันเป็นน้ำเนาะ
โอ้ พายแบบใดน่ะ พายแบบกระเป๋านี่บ่
บ่
หยอกนะบ่าวพี่น้องเนาะ
ใช่แล้ว
บ่าว
บ่มีแนวพายนะ ไอ้ลง ลง ลงโน่นน้ำนี่เลิกส่ำใดนี่
โอ้ย ขอไปลงเลย ปกติมีพวงมาลัยนี่พี่น้อง เนาะ นี่ตามร่องพี่น้องเลย
บ่แม่นได้เจ้าเอาเครื่องนั้นไปแล้วเครื่องนี้พาย
ไม่พายเอา
ใจเนาะ
เจ้าบ่ค่อยนั่นหรอก
นี่พี่น้อง